เนี่ยค่ะเพื่อนๆคอลลาเจนออกมาจากขาหมูเพียบเลยค่ะ สวัสดีค่ะช่องป้าทัย Japan ค่ะวันนี้ป้าทัยก็มีแกงขาหมูหรือว่าขาหมูคากิเป็นแกงใต้แกงเผ็ดบ้านๆมาฝากค่ะ วัตถุดิบในวันนี้ค่ะ ป้าทัยใช้พริกแกงคั่วกลิ้ง50 กรัมค่ะใช้พริกแกงเผ็ดธรรมดาก็ได้นะคะกะปิหรือว่าเคย25 กรัมค่ะ ใบมะกรูดก็ใส่ตามชอบเลยค่ะ คากิ1 กิโลค่ะ ขาหมูนี่ในระหว่างป้าทัยต้มนี่เวลาน้ำงวดลงไปน้ำมันจะข้นค่ะป้าทัยเทน้ำทิ้งใส่น้ำไหม้หรือต้มไหม้เกือบ2 ชั่วโมงนะคะปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วค่ะนอกค่ะหรือว่าปรุงตามชอบได้เลยนะคะ ขาหมูนี่ป้าทัยต้มทิ้งไปไล่น้ำแต่ว่ายังมีคอลลาเจนนะคะที่ข้าวๆนี่เป็นคอลลาเจนนะคะเพื่อนๆไม่ใช่น้ำมันค่ะป้าทัยทิ้งค้างคืนไว้คืนนึงค่ะเพราะว่าไม่มีเวลาทำเลยนะคะ ส่วนกะปิกับพริกแกงป้าทัยก็ตำรวมกันนะคะ หรือว่าใครจะไม่ตำเอาไส้ลงไปในหม้อเลยก็ได้ค่ะ ป้าทัยใช้น้ำเปล่า800 ml หรือว่า4 แก้วค่ะหรือว่าให้ท่วมขาหมูนะคะ พอน้ำแกงเดือดเราก็ใส่ ตีนหมูหรือว่าข่าคากิเนี่ยนะคะลงไปเลยค่ะต้มจนเปื่อยแล้วนะคะ ป้าทัยจะต้มไว้จนเปื่อยนุ่มค่ะเวลากินจะได้กินง่ายค่ะ เมนูขาหมูนี่เป็นอะไรที่ร่อยมานะคะเพื่อนๆข่าคากินี่ค่ะเอามาทำเป็นหมูฮ้องก็ได้นะคะเดี๋ยวโอกาสหน้าป้าทัยจะทำเมนูหมูฮ้องค่ะ ในขณะที่เดือดก็ตักน้ำแกงนี่ราดบนหมูด้วยนะคะ พริกแกงใต้นี่ป้าทัยเอาความรู้สึกส่วนตัวนะคะป้าทัยว่าตั้งแต่จังหวัดระนองลงไปจะเข้มข้นมากค่ะความเผ็ดก็จะเผ็ดมากค่ะเพื่อนๆห้องชุมพรก็ร้อยเหมือนกันค่ะแต่แล้วแต่ความชอบนะคะ ก็เราก็ต้มไปสักพักค่ะให้น้ำงวดนิดๆค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ชิมรสปรุงรสได้เลยค่ะ รสชาติก็ปรุงตามชอบนะคะป้าทัยก็ใส่น้ำปลาไปเกือบช้อนแกงนะคะ แล้วก็ใส่ขนอนิดหน่อยค่ะ แกงใต้แกงเผ็ดใต้เนี่ยส่วนมากจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนๆ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ถึงจะใส่น้ำตาลไปสักนิดก็คือจะไม่ให้รสออกหวานนะคะ ปรุงรสชาติได้ตามที่ตัวเองชอบแล้วใส่ใบกรูดได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ป้าทัยก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอขอบพระคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ